สาธุค่ะทุกคนใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นคุณหรือเปล่าคะที่ชีวิตติดขัดทำอะไรก็ติดขัดขัดสนไปหมดมีศัตรูหมู่มารทะเลาะเบาะแว้งเจ้าหนี้ลูกหนี้นะคะให้เงินเขาไปก็ไม่ได้คืนช่วยเหลือใครเขานะคะสุดท้ายก็ไม่ได้ดีร้านค้าเงียบมาเนิ่นนานนะคะมีเรื่องคดงคดีความทะเลาะเบาะแว้งนะคะวันนี้คุณอาจจะเคยติดขัดอะไรก็ตามติดคำบนบานศาลกล่าวเคยไปติดคำมั่นสัญญาหรือไม่เคยขอขมากรรมเลยสักครั้งให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจไหว้พระเสาร์นะคะทุกคนและบอกเลยว่าวันที่เก้ามีนาคมนี้ตรงกับวันเสาร์ด้วยตรงกับวันพระด้วยนะคะเป็นวันพระเสาร์ค่ะเป็นวันที่แรงมากๆเพราะฉะนั้นใครที่เห็นคลิปนี้เดี๋ยวยูกินะคะจะขึ้นคาถาวิธีการไหว้พระเสาร์ให้ทุกคนเลยนะคะใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ทำไปเองแล้วหรือว่าไม่มีเวลาทำเองบ้านโคตรรวยและพระอาจารย์ของบ้านโคตรรวยทำพิธีขอขมากรรมเจ็ดชั่วโคตรและแก้กรรมทำแท้งถ้าคุณเคยทำแท้งมาก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ตามหรือมีส่วนรู้เห็นในการทำแท้งก็ตามค่ะให้ทำพิธีนี้เลยนะคะสักครั้งในชีวิตนะคะมีคนทำมาแล้วชีวิตขาขึ้นเลยนะคะเป็นการขอขมากรรมแล้วก็แก้กรรมทำแท้งและพิธีพิเศษนะคะก็คือมีการบูชาไหว้พระเสาร์แก้ชีวิตที่ติดขัดด้วยค่ะใครที่อยากฝากรายชื่อรายบุคคลแบบนี้นะคะสามารถทักแอดมินบ้านโครวยได้เลยสาธุแชร์ออกไปเป็นธรรมทานค่ะ